สวัสดีครับ มาพบกับเสนีหนุ่มใต้กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ มาดูการตัดยางหรือว่ากรีดยางครับผม จะตูกจะแปลงก็ต้องตัดนะครับ คืนนี้พระจันทร์เต็มดวงนะครับ โน่น ถ้ากล้องดีๆก็จะเห็นชัดนะครับผม ฝนแรงได้หนึ่งวันก็ ทำการเปิดหน้ายางกันใหม่นะครับ อีกไม่กี่วันลมตะวันออกก็จะมาหนักแล้วนะครับ แล้วจะได้เห็นว่า ลมตะวันออกที่พัดผ่านบ้านผม มันจะรุนแรงขนาดไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ปิดท้ายกันด้วย พระจันทร์ที่เห็นอยู่เรืองๆอยู่นะครับ นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ